วันนี้ก็ได้มาค่ายของชุมนุม comkids club นะครับ ที่โรงเรียนสุมเส้าวิทยาคาร ปีนี้ก็ได้โรงเรียนที่ถือว่าก็มีความพร้อมพอสมควรเพราะว่ามีห้องคอมพิวเตอร์สองห้องนะครับสถานที่บรรยากาศก็โอเคนะครับ ก็มีห้องน้ำห้องท่าโอเค มีโรงอาหารที่จัดงานกิจกรรมต่างๆสมบูรณ์นะครับ ที่ผ่านมาก็ประมาณสี่ สี่วันแล้วที่ผ่านมาก็โอเคครับค่ายก็ไปได้อย่างราบรื่นนะครับ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมรอบกองไฟ เดี๋ยวคืนนี้ครับก็จะเห็นว่าพลังของปีสองที่จัดค่ายมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นแล้วก็มาดูกันนะครับ
ก็สวัสดีน้องๆชาวค่ายทุกคนนะครับ พี่นะครับพี่ชื่อบุญเฮงแซ่ลีครับ ชื่อเล่นชื่อเอ เป็นรุ่นพี่วิทยาการคอมพิวเตอร์ รหัส สี่สิบเก้า นะครับ ก็จบไปแล้วปีกว่าๆแต่ว่าก็ยังคิดถึงค่ายอยู่ครับ ก็เลยอ่าอยากกลับมาเยี่ยมเยียนน้องๆ มาถึงนะครับ ถ้าว่าที่ชอบของค่ายปีนี้นะครับ ที่ชอบสุดๆก็คืออ่าสันทนาการมั้งครับ เห็นน้องเล่นสันทนาการแล้ว ตัวเองยังอยากลุกขึ้นเต้นด้วยนะครับ ที่มาค่ายก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพราะว่าวันข้างหน้าเวลาเราจบไปจะได้เอาประสบการณ์พวกนี้นะครับ ไปทำงานกับคนอื่น เราเรียนทางโปรแกรมเมอร์ เวลาทำงานจะได้ทำงานเป็นทีม มาเรียนรู้การทำงานเป็นทีมที่นี่
In black and blue, I send a postcard. Oh, how I wish that I were you. You are like the ocean. I am a river that's run dry.
ครับสำหรับค่ายวันนี้นะครับที่โรงเรียนสุมเส้านะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ภาพรวมก็ก็ดีนะครับ มีบางอย่างนะครับที่ติดขัดบ้างก็ผ่านมันไปได้ ไว้เจอกันเย็นนี้นะครับ รอบกองไฟสนุกแน่นอนครับ
Now take me down to where you live.
ก็สนุกค่ะแต่เหนื่อยมากเลย แต่ก็พี่ๆก็สนุกดีกันทุกคนนะคะ
Dreaming colors, my night comes in black and
ก็ก็สนุกดีค่ะ ดีใจที่ได้เจอรุ่นน้องแล้วก็รุ่นพี่ที่น่ารักทุกคนค่ะ
พูดถึงสนุกก็สนุกครับ เหนื่อยก็เหนื่อยครับผมม้วนหน้าม้วนหลังกันพอสมควรครับ
น้องค่ายก็น่ารักครับ
<laughs> บาย
Just wish I
สวัสดีครับ ผมเด็กชายศาสินสุขลม ชื่อเล่นชื่อน้องแปลก อยู่โรงเรียนสุมเส้าพิทยาคาร ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งครับ ความรู้สึกจากการที่ผมได้เข้าค่าย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ พี่ๆให้ความอบอุ่นกับผมมาก และผมก็คิดไม่ออก
You dream in colors, my night comes in black and blue. I send a postcard. Oh, how I wish that I were you. I wish I were you. 'Cause I am nothing, you are more than flesh and blood, a golden door. Let me come inside of you. Let me do the things I wanna do. Now take me down to where you live and take the things I cannot give. 'Cause you dream in
ชื่อหมูนะจ๊ะมีความรู้สึกว่าเออพวกพี่เขาน่ารักจ้ะอาหารก็อร่อย ดูแลลูกน้องอย่างดีจ้ะทำกิจกรรมก็เก็บตั้งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะพี่เขาเป็นคนละเอียดมาก
ครับ การที่มาโอ้ที่มาค่ายนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่ามีแต่เรื่องสนุกสนุกทุกวันครับ แล้วก็ได้ทำอะไรสนุกมากมายครับ
การมาค่ายครั้งนี้ก็ได้ความรู้จากรุ่นพี่ แล้วก็สนุกสนานประสบการณ์ชีวิต การใช้ชีวิตแบบเป็นกลุ่มที่มีความสามัคคีกันนะครับ
รู้สึกดีครับ อยากให้จัดกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆ ขอบคุณครับ
Now take me down to where you live. Take the things I cannot give.
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสิทธิศักดิ์บุตรคำนะครับ ชื่อเล่นชื่อสิทธิ์นะครับสำหรับความรู้สึกที่มาค่ายนะครับ รู้สึกสนุกสนานมากครับ ได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างร่วมกับน้อง ๆ ประทับใจรุ่นพี่นะครับที่ช่วยจัดค่ายดี ๆ แบบนี้นะครับ คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยให้คำปรึกษาน้อง ๆ เป็นอย่างดีนะครับ ค่ายก็สนุกมากครับ
I wish I were you. Yeah, I wish I were you. I just wish I.
พวกผมพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้มาเล่าถึงความรู้สึกที่ทำงานอยู่ในห้องครัวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะไอการทำกับข้าวนะคะ พวกเราก็มาหลายวันแล้วค่ะ ก็มาได้ประมาณเจ็ดแปดวันก็มาตั้งแต่ วันที่สิบเจ็ดนะคะ ก็ทำช่วยๆกันก็ทำทุกอย่าง
ก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องหุงข้าวเนี่ยค่ะ คนเท่านี้เราจะหุงข้าวปริมาณเท่าไหนนะคะ
I woke up early to baby blue eyes from afar. Oh, oh, oh. And when the sun comes through, lights you like the angel you are. Oh, oh, oh. I know I do you wrong. When I'm with you, I've been gone. With every season change,
ตลอดสี่วันที่ผ่านมาสนุกมากครับเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็สนุกต้องทำงานอะไรหลาย ๆ อย่าง ดีใจครับมีความสุข ที่น้องเขาสนุกสนาน น้องเขาได้ความรู้ไปดีใจครับ ที่น้องมีความสุข
I can't believe I missed your birthday again. And I wanna come back, but I just don't know when now. And I'm so lonely, you're not here with me. That's why.
อ้าวสวัสดีครับพี่โคน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ทำอะไรอยู่ครับนี่
สวัสดีครับพอดีนั่งเล่นครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ มาเขาเรียกว่าสกู๊ปพิเศษครับ
อ๋อ เป็นสกู๊ป
ใช่ประมาณนี้นะครับ
โอ้โหนะครับ แต่ว่ายุคนี้ยุคอินเทรนด์สุดๆเลยนะครับ
ขอทราบความรู้สึกที่มาค่ายนี้หน่อยครับว่า
อ๋อ นะครับแต่แต่จะมาขอตังค์พี่นะ
ปีนี้
พี่ไม่มีให้นะ
ได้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 ทำไมทำไมถึงได้กลับมาวันนี้
ก็คือถ้าตอบแบบดารานะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือ อ๋อ พี่คิดถึงน้องๆครับคิดถึงค่ายมากเล้ย
โอ
เป็นสายสัมพันธ์เนี่ยดีอะ step ที่สองตอบแบบ <laughs> กันดารที่สุดนะครับ
อ่า
ตอบสไตล์พี่ คือพี่หนีพี่หนีน้ำท่วมมาครับ
โอ้น้ำท่วมนั่นเอง
<laughs> หนีน้ำท่วมมา
อ่าบรรยากาศในงานเราเป็นไงบ้างครับนี่เท่าที่เห็น
ก็ดีครับ ก็ดี ดีมาก
อ่า
นะครับ ดีมากเลยเข้ามา
ดีมากเลย
ตอนมาหลงทางด้วยครับ หลงทาง มันลึกลับมาก พี่ไม่เคยเจอแบบนี้อ่ะ ก็คือแบบไม่ได้อยู่แบบบ้านนอกอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ไหมโอ
นะครับ อันนี้คือตอบแบบดารานะครับ
้
<laughs> ก็นะครับบรรยากาศก็ดีนะครับ น้องๆก็ช่วยช่วยกันดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็เห็นก็เตรียมงานกันก็โอเคนะครับอันนี้พี่พี่มาวันวันสุดท้ายพอดีใช่ไหมแหมก็คิดถึงถึงบรรยากาศตอนตอนที่เรา
ครับครับ ออกบ้าง
ตอนที่เราแบบ
ทำบ้าง
ตอนนั้นโอ้โหมันมันจริงๆนะ ขอบคุณสำหรับไฟครับ <laughs> ก็ตอนนี้แสงไฟแบบโอ้ดารามานะครับ โอ้โหแบบ
โอ้
ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากเลยนะครับอ๋อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่องนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ ช่องนั้นไว้ก่อนนะครับ
อ่า
วันนี้ก็จะเป็นแบบอีกบรรยากาศหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นนะครับ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าคอมคิดแต่ละปีเราจุดเด่นหรือว่าไคลแม็กซ์นะครับ จะอยู่ที่ตรงอะไรนะ พี่ลืม <laughs> รอบกองไฟนะครับ โอเคครับ
Me. That's why I'm gonna be on the next plane home. The road that never ends round the bend, I see you smile. Whoa, whoa, whoa. I'd swim across the sea to be with you for a while. Whoa, whoa. 'Cause I've made a life of being gone. Now the way that I feel is I just don't belong here. And I'm so lonely, you're not here with me. That's why I'm gonna be on the next plane home.
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ จากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ ในวันนี้นะคะเป็นวันที่สามเป็นคือรอบกองไฟนะคะสำหรับวันนี้เรามีการแสดงมากมายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูลูเทพเจ้านะคะ หรือว่านางรำของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์นางรำของเรานะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ นี่น้องเดียนะคะ น้องเดียรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูไม่ได้รำค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นกิจกรรมของทางมหาลัย ในโรงเรียนสุมเส้าค่ะ ตื่นเต้นดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ ก็ตื่นเต้นกับการแสดงครั้งนี้มากเลยนะคะ จนเสียงหายเลยค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะเออเป็นงานแรกนะคะ ก็ก็มันเป็นของมหาลัยนะคะ ก็ตื่นเต้นที่สุดๆค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปสัมภาษณ์น้องสุมเศร้าบ้างนะคะ น้องที่อยู่สุมเศร้านะคะ
ชื่อตุ๊กตาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
สู้ๆ
Next plane home. Now I'm getting the next plane home. Now I'm taking the next plane home.